สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ Nang Mew Channel คือเก่าเด้อพี่น้องจ๋า มา กินหมูสามชั้น พริกน้ำส้ม ข้าวผัด หมูสามชั้นตุ๋น แล้วก็พริกพวงจ้ะ พริกพวง พริกสด พริกสดพวงนะจ๊ะ เนี่ยพี่น้อง แต่ว่ากระเทียมยังบ่ทันได้ หิวข้าวแฮง มาเลิกงานมาพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปหากระเทียมกันดู ได้ไปแล้วจ้ะ กินมันตายไปข้างหนึ่งโลดเนาะพี่น้องจ้ะ <laughs> อิ้ว อิ้ว มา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  เบิ่งเพิ่นสิใส่ตะเกียบ บ่รอดดอกพี่น้องจ๋า งวดนี้บ่รอดดอก กับตะเกียบมันต้องใส่ซ้อน มา อ๋อ บ่เอาดอกตะเกียบ มื้อเนี่ย เอาพริกส้ม หมูตุ๋น หมูสามชั้นตุ๋น กระเทียม พริกสด ป๊าด เข้ากันแฮง พอแล้วจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะมันแซ่บ พ่อกับลูกบ่อยู่จ้ะ ลูกบ่ทันเลิกเรียน เข้ากันปานปอบได้กินไส้พี่น้องเอ้ย หอมมาก มาโลด มาให้ไว จ้าอด หมดไม่รู้นะจ๊ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ ลูกบ่กินจ้ะ พริกพวงเก็บอยู่สวนน่ะพี่น้อง แซ่บ บ่เผ็ด มันจะได้แค่กลิ่นพริกซื่อๆ จ้ะ หอม บ่เหม็นเขียวเลยพี่น้อง ปกติเนี่ย พริกเขียวน่ะ มันสิเหม็น เหม็นสิเหม็นเนาะ บ่เหม็น ไข่พะโล้ ตุ๋นพะโล้ใส่กันน่ะ แซ่บ มาให้ไวค่ะ มาให้ไว เดี๋ยว <coughs> บ่ต้องฮอดหมู่ร่วมงานดอกจ้ะ มื้อแลงนี่ นางแมวก็บ่ได้นอนนะ กินกระเทียม เขาสิไล่ออกจากห้อง <laughs> มันเป็นหยังจ้ะ นางแมวบ่สน มีห้องสำรอง <laughs> น่ามันแซ่บนะพี่น้อง บ่สน I don't get เนาะ ฟ้าวมาได้ ฟ้าวมาได้ ผู้ใดอยากให้ฟ้าวมาเด้อ มาให้ไวเด้ แม่นบ่ อันนี้แจ่วส้มจ้ะ พี่เพิ่นเฮ็ดมาให้ บ่เผ็ด แต่มันจะหอม ขนาดน้องติ้ม ลูกชายแม่ต่อยอะ น้องชายน้องแมว เป็นฝรั่งเลยค่ะ เพิ่นยังกิน เพิ่นยังว่าบ่เผ็ดเลย บอกว่าพี่นางแมวไม่เผ็ดเลยเพิ่นว่า บ่เผ็ดอีหลี ตำเป็นอันพริกสดอะ แจ่วพริกสดอะ โอ้ย แซ่บหลาย บางคนนะคะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่า นางแมวเอ้ย กินน่ะก็งับแน่ดังอะ เพิ่นว่า ว้า จะให้เพิ่นงับให้เบิ่งดูพี่น้อง จะเพิ่นงับแบบใด งับดังน่ะแหม งับบ่เป็นอะ มันไม่เป็นเต่าเด้อ ยังงับดัง โอ๊ย ที่เพิ่นน่ะนะพี่น้อง ย่างก็บ่หุบท้อง ให้ท้องสวดไปก่อนเนาะ อันนี้บ่ได้ว่าไผเด้อ อันนี้เว้าเนี่ยบ่ได้ว่าผู้ใด เว้าตามความเป็นจริง งับดังว่าซั่นแหม งับจั่งใดน้อวะ งับหูดังบ่ หรือละงับอิหยัง บ่ฮู้ เพิ่นบอกนะแมว งับดังงับ ยังไม่ขอไปเบิ่งเพิ่นนะ ย่างพุ่งเยอะ พุ่งโผล่ไปหน้าพุ้น ล้ำหน้าว่าซั่น ก้นรีบๆ พี่น้อง ไผว่าเพิ่นเลย แม่นบ่ ตากะเล่ๆ บ่ได้ว่าไผเด้อ เว้าให้ฟังซื่อๆ ไปแล้วพี่น้องจ๋า เบิด อิ่มบ่เด้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์น้องแมวหน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ พ้อกันคลิปหน้าแซ่บๆ นำกันพี่น้องจ๋า งวดนี้สะใจแฮง ได้เว้าคน